ยาก ยาก อะไรวะเนี่ยใครมันตัดเยอะจังเขาตัดเยอะเนี่ยอุ้ยใครวะ
ไง
อย่าเพิ่งกินมันนี่ครับ
ไอ้พวกนักรบ กล้ามากนะฉันสู้กับข้า เข้ามาเลย กล้าว่ากล้าว่าไอ้พวกอ้วนนักรบหน้าโง่เอ้ยไม่มีใครนะจะอยู่รอดมีแค่ข้าคนเดียว เออ ไอ้นักรบหน้าโง่ เออ พลัง ดูข้าไม่ได้แล้วไอ้นักรบไอ้นักรบอ้าว
เขาไปตี
เออ แก อ้า
หาตีเขานะ
ไอ้อ้วนเอออ้อ เออเออ เออเออ เออไม่ อ้า แทงกันตายเลย
ช่วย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 
ตีตีตี
แทงกัน
แทงแทงแทงตีมัน
แทงกันตายเลยไป
เอาดาบพังเลย
แทงฆ่า
บุญดาบพังเลย
ไอ้บุญเราต้องขุดไม้ตุนไว้ก่อนนะเพราะเราต้องเดินทาง
ตะกุตุนทำไมแทงรถรีบฆ่าแล้ว
เอ้ยตีตีตี
อยู่จะตายเหรอวะ
แล้วมึงก็
ขุดมาให้ถ้าพร้อม in combat อะถ้าไอ้กันอะ in combat เลยอะ in โหมด combat ถ้ามันจะเป็นท่าเงี้ยคือมือแกดูตัวแกดิ กดตรงตัวแกดิ เห็นปะเป็นท่า in combat กับ
ไหนกดได้ไหม
โหมดต่อสู้ไง
กดได้ไหม
ตรงกระเป๋าไงเปิดตรงไอ้ที่คราฟไง เออ เห็นไหมเป็น in combat อยู่ในโหมดต่อสู้ ไม่ไอหา in combat เว้ยไหนหาไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยหาที่อย่างเงี้ยมันเป็นโหมดการต่อสู้เว้ยเห็นปะ
พูดเลยเว้ย
แกลองตัดต้นไม้ดิจะเป็น in combat เว้ย เดี๋ยวเราต่อยแกไม่เราต่อยแก เราไปโหมด in combat อ้าว ไม่รู้อะ แต่ทำไมหาเป็น in combat วะ ไปเราไปตามหานั่นกัน
แหละ มันกระโดดนะอยากตายว่ะอยากตายว้า
บุญออกเป็นหมดอินคอมแบททำไมเออ
ผมไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวพอนอนตกตาย
ปักบอลวอลเหรอ GP ไปไหน ตก
ตาย
แกอ้วนไง
เรากำลังว่ายน้ำข้ามทะเล
เออ
เออ ผมเจอตัวน้องนะ
เออเจอดันเจียนนะเจอดันเจียน
เจอไม่รู้เมื่อกี้
ดันเจียนมานี่ดันเจียน
เอาละเดียว
ทีไปดิ ดันเจียนอีกแล้ว
เออ หนาว วิ่งไหม
อ้าว กดแร่ซะ
ผมก็เจอพี่มา
เจออะไร
เจอลันเจีย
ดันเจียนเหรอ
ตรงนี้มันจะตีตรงไหนกูเนี่ย ไม่มีต้อนรับแต่กูไม่ต้อนรับ
เดี๋ยวฆ่าทิ้งเจ้ามาหา เอ้า ส้นตีนมาก
ส้นเตียน
พี่ผิด ยังไปกันรอก่อนดิ
ไอโฟน
จะรู้ไหมล่ะเกิดอะไรขึ้น
กูเกลียดมึง
เกลียดอะไรยังไม่ทันทำอะไรเลย อะไร โล่กับดาบเอาโล่ไป
ไม่กูมีโล่แล้วเอาไป
เอาข้าวไปบ้าน
มีโล่แล้ว
โอ้
สองเลยหา
เชี่ย
คาบเลย
damage
คาบเลยใส่
แป๊บนึงขอดูก่อน
กล่องไหม
บุญหาเจอแล้ว
เอา เพชร
กล่องเพชรเหรออ่ะ
นี่
เอานี่ไป
อันนี้ไปอะไรไป
คอมแบทเยอะอะ
คอมแบทเยอะไหม
damage ต้อง13อ่ะ
อะไรอะไรกันเอาไปดิ หน้าไม้นะ คืออะไรโอ้
หน้าไม้หน้าไม้
บุญหา
หนึ่ง
บุญหาใส่โล่หานังเป็นหมวด
ไอ้ปุ้นดูนี่
บุญขนาดหาถือขวานนังเป็นหมวดคอมแบทด้วยซ้ำ
อะไรกัน โอ้ ด้วยกันเลย เฮ้อ เกาะ
บุญ
ครบเสร็จแล้วตอนแรกกันอะ
แก่แล้ว เบิร์ดมีอะไรไหม
สร้างมาตรงนี้ไหมหรือว่าอยู่ตรงนี้เลย อยู่นี่ไหม อยู่บ้านโจรเหรอ
ไอ้ดับ
ถ้าคนนี้แหละ
แกอยู่บ้านโจรเหรอ
ดูสิไง
อยู่บ้านโจรนี่ บักอีกแล้วแต่มันก็ใส่ตาในกัน ออกไม่ได้ แก ขุดซะเป็นที่ของเราแล้ว
โอ้ยอุ้ยคุยเจ็บ
ฮะ
เจ็บมาก
พูดเลยนะเมื่อกี้
อะไร
ไอหาพูดควายโคตรน่าเกลียด
ไม่การพูด
ห้ามพูดคำหยาบติดน้อย
กล้วยกล้วย
เอากล้วยกล้วยกล้วย
กล้วย
<laughs> จำได้นะเราใส่ดาบ hero sword ไว้อยู่แถวไอ้ dungeon ที่
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
บุญเขาเปลี่ยนโลกเปลี่ยนโลก
เฮ้ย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  เหมือน speedrun แล้วมันจบเร็วมากนั่นแหละ ไปไหนกัน
เอา
โอ้หนูก็กล่องแม่งลาวา
ฮ่าฮ่า
กล่องอะไร
หนูก็เจอกล่อง
ไอ้บุญจำได้ไหมไอ้ขวานอ่ะ
ลาวา
ไอ้ตัวถือขวานอ่ะ ที่มันมีแร่เยอะๆ
นี่ปะ เฮ้ยกันนี่ไงกล่องเอาเปล่า ดาบ hero sword เนี่ย ให้กันให้กัน hero sword sharpness สี่เลยเนี่ย
เอ้ยหัวพี่กินขอหน่อย
เอาไปเลยเราไม่เอาแต่เรามันก็ให้ที่อัปเกรดในอะไรในกันเป็นแบบที่อัพในอะไรอะ
ทำไมดักมันจังวะ
ฮะ
ดักมันจังวะ
มันจะได้เยอะเลย
อะไรอัปเกรดเอาอัปเกรดอะไรเพื่อ
เอ้า ตอนนี้อะไรแม่เนี่ย
เรามีการเก่งไง
ไหนไหนไหน
เห็นป่ะเนี่ย มันอัปเกรดไม่เราของเราเว้ยเราก็เลยให้ดาบฮีโร่แก
เอา
<laughs> จะได้มีก่อนนี้อะไรไงล่ะกัน เรามีดาบตีแล้วดาบอะไรวะ ดาบโวนโซ
คุณบอกว่าให้เพื่อนกันจะได้ทีพีได้
แกไม่กิ๊กเอ้ยกำมาเรื่อยๆกำมาเรื่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เห็นปะเห็นปะ เป็นตัวอะไร
เอ้ยมันดีพัวอ่ะ
สีโพดเลย ลองตีไปดิ
ดีดิ
อ๋อ อะไรวะ
มันด้วย
ตีโพส
เอามันขึ้นไปเลย
ตีโพส
เอาหายไปเลยบุญ
หายไปเลย
มันหายเลย
เป็นไง ตีโพสตึงป่ะ
บุญมันหายเลย
ตกลงมาใส่หัวน้องสาว
บุญมันหายไปเลยอ่ะ
หายต่อหน้าตายไป
เออหายไปเลย
คุณขอในเท่าไรหน่อย
อะไร
ทางแรกกับอันนี้
อะไร
ของข้า
อ้าวลองคิดดูดีๆนะคุณ
ข้ามีแล้วเห็นป่ะ
อุ๊ย งั้นลองคิดดูดีๆ
ไหน มีแล้ว
นะ
อ๋อน่าเอาแลกกัน
ไม่ใช่ของฟรี
บุญดูตัวหาดีตัว
แลกกัน
โอ้ยได้ของฟรีว่ะ
จะเอาไหม
ดูชุดก่อนดิโอ้ยออฟ
เอามา เอามาเร็ว
เอาไปให้ปุญ
ไม่เอา
นี่
เออใส่ไปเลยตัวกัน
ไอ้นี่
ใส่แล้วก็ การใส่ชุดเกราะเพชรดิแล้วก็เอาชุดเกราะหนังมา
ไหนชุดก่อนไหนหาเอากันแกไม่ใช้แล้วอ่ะ
เอา อะไรก็ได้
เอาเกาะก่อนไม่เกาะตั้งเยอะกันจำได้อยู่มีเกาะเยอะมากเลยเอามาให้หาบางดีกามีเกาะตัวเลย โอ้ย
เออเอาชุดหนังมา
เกาะลอยถ้วยวะ
โอ้มันก็ดีเนี่ย
ใส่เกาะเหล็กไปดีกันแล้วไก่เกาะให้ทำไมฮิ ไปเราไปสำรวจอะไรนั้นกันที่แกบอกใช่ไหมกันใช่ไหม ไป let's go ดู
กูใส่นี้ก็ได้วะ
นะ
โอ้ดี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 เยี่ยม
ส่ วงตีเลย
เท่ว่ะ
เย็ดไป let's go ตรงนี้ไอ้ที่แกเจอแกจำได้ไหมทางไหน
นี่ละนี่ไงหลุมเหว
หลุมมังกือ
ไม่ใช่เว้ย
นี่ไงไม่มีอะไรเลยมีแต่น้ำตกไปเลย
ทำ
ขับใต้น้ำ
เนี่ยอันนี้คือสถานที่ดูดน้ำท่วมเห็นปะ
แม่คุณอะเจอกูเจออะไรแม่งพาฟ้ามาดิ
มัน อ๋อชอบไม่ใช่เหรอ
กูจะกลับไปที่เดิม
จะกลับทำไมวะ
เห็นไหมไอ้ผมกูเจอดันเจียนแล้วมันก็พาว้ามาเพื่อ
พามาดูเว้ย อันเจียนอ่ะ
กูนี่ โคตรโง่
ว่าคนอื่นโง่
เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ใต้น้ำ
หนีดิน้องรออะไรอ่ะ
ซอมบี้ใต้น้ำถือใส่โซ่เหล็กแล้วก็ถือดาบอะไรไม่รู้ถ้ามันถือดาบนี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
น้องเมย์ต้อง20
ถ้าเสียดายในไลฟ์เราจะไปลุมตี
โอ้ย
ดูตีแบบ
แล้วมันไม่ดอกกระแส
มันแบบดอกเป็นเนเธอร์ดาบเนเธอร์เลยที่ตีแบบทางนี้
หาไม่มีแล้วเราอ่ะ
เราไปตรงนี้ดิ เราไปตรงนู้นแล้วเราไปตรงนี้นี่ยังมีอะไร
กินอาหารยังไม่ได้
กินอาหารไม่ได้
โอ้ยหนีดีกว่าเจอรังระเบิดฟ้อนมอ
<laughs> ลังระเบิดฟอนต์มา
ตรงนี้ฟอนบอลอยู่ ตรงนี้ฟอนบอลอยู่ด้วย
เจอไอมังกรทีพูดเลยแล้ว
มาแล้วไอ้นี่กูเจอคืออะไรวะ
เฮ้ยฟอนบอลหายแล้ว
นะรังโจรเหรอ
ไม่ใช่
รังโจรอ่ะ
มีโจรด้วย
มึงไม่จับอะไรวะ
จับชาวบ้านเหรอเฮ้ยชาวบ้านโกเลมโดนจับเว้ย เชี่ยโจรมึง
มีไก่งวงด้วย มันน่าตัวมึงตีแล้วมึงมาเข้าไปในหมู่บ้านแล้วมึงตาย
ตาย
มึงหายรถ
บุกบุกบุก
โดนไม่รู้หรอก
คุณว่า
โกเลม เฮ้ยมีหลังโจร เราวิ่งมาวิ่งมา
ลังโจรโง่
โอ้มาก
สร้างเอง
อุ้ยอุ้ย มันมีกรงสปอน
อีโวเกอร์ อีโวเกอร์ โอ้ยวัง ตายแล้ว โอ้ยเกาะโอ้โหดาบเอเมอรัล
เฮ้ยขโมย
ของข้าเอา กันไม่หัวขโมย
เฮ้ยมึงขโมยไอ้มูลอนกูทำไม
จะรู้ไหมโอ้ย
กูฝากเก็บ
คามุยไม่ได้
กูฝากเก็บมาตั้งนาน
เก็บต้องนานบ้านแกดิ
กูเหมือนให้กูขโมยเลย
ขโมยเหรอ เอาไปเอเมอรัลนี่ใช่ไหม
ผมขอกำลังช่วยโกเลมกับชาวบ้านบ้านดู
ไอ้อ้วนหาว่า
ไอ้เหี้ยผีตาโหง ตายโหง
กีตาร์โหงไทยโห
ไอ้โกเลมมึงออกมาช่วยหน่อยดิ
ทำไมเรามีอะไรอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ ทำไมมีตั้ง16อะไรวะเนี่ย ลังโจรเลย
เอามึงเดินมาดิ
มึงพูดมึงอะไรฮะ
โกเลมมึงออกมาดิ เอาช่วยมึงแล้วมึงไม่ออกมาเอามึงอยู่ในนั้นเลย
โอ้ยกดลืมแสน
เอามึงไม่ออกมาเอง โอ้
อะไร
ไอ้ผีตาโหงตาโป
ได้ดาบไหมได้เอเมอรัลซ้อน โอ้ อ่ะการข้ามอบดาบนี้ให้ บนโซเว้ย นี่มันดาบของมิกซิล่าที่ใช้นี่หว่าไม่ใช่หรอก ใช่ไหม ไปการไป ตอนนี้เรา ไม่รู้ว่าก็มีของไง ช่วยชาวบ้านมาแล้ว
เออ ช่วยแล้ว
ช่วยโกเลมมึงไม่ยอมออกมา มึงขอบอกอ่ะ
ของอะไร ขายอะไรบ้าง
ก็มีหมวกลายหมดเลย ดูโกเลมบอกโกเลมไม่ออกมา
เลยอ้วน
ไม่ออกมา
ฆ่าไหมเอาเหล็กไหมฆ่าเหล็ก
แป๊บนึง
ฆ่าเหล็กฆ่าเหล็กฆ่าเหล็ก เรามาช่วยแต่ชาวบ้านเราไม่ช่วยแก ฆ่าเหล็ก ฆ่าเหล็กฆ่าเหล็ก เก็บซะเอาไปค้าพิกแก๊กเหล็ก
เอาแกะไม่ได้
ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้
วิ่งหิว
หิวข้าวเลยตอนนี้เรา
แต่กินของก่อนกินของกินของที่ได้มาจากไอ้ลูกผีตายโหงตายโหง
แต่หูไม่เหรอ
เออมันไม่ยอมพูดไปเกิด มันไม่อยู่เลย ไอ้กันขี่นกเพนกวิน เอ้ยคนขี่นกเพนกวินด้วย
ครับ ใครนกตัวอะไรวะนกเพนกวิน
นี่ไงนกเพนกวิน
ดึมดึมนกเพนกวิน เอาไอ้ดาบนี่มาคราฟได้ดีกว่า โอ้ย
อะไรด้านบนมีอะไร เดี๋ยวนี้ อยากรู้ด้านบนมีอะไร
นี่ดาบมันน่ามาคราฟได้เหรอ
มี โอ้ มีชุดเกราะอา มีคอสโบแล้วก็มีธง ห้าเอา อันนี้มี
หาอยากได้ดาบใหม่เปล่า เดี๋ยวคราฟให้อันหนึ่ง ดาบหาดาบหันได้ไปเท่าไหร่วะ
มีเห็น
ที่แรงสุดอะนี่วะ เออแรงสุดเอาใช้ได้ไหม มีดาบได้ไป13ไม่บอก
เราไม่รู้จักก็ไม่บอกวิธี
ไม่เห็นเลย
ไปนอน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 เลย
นอนใครมีเตียงบ้างนอนเลย
มันก็ใช้มันก็อยู่นี่เลย
อยู่นี่เหรอ
เออ
นอน
อุ้ยลืมเตียงมา
นอนไม่ได้นอนไม่ได้
นอนดีกว่า
นอนไม่ได้นอนก็รั่วก็รั่ว
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยมืดดีมืดดีหาใครขุดวะ เดี๋ยว monster เข้ามา นอน
ไม่มืดวะ เฮ้ยรีบๆมืดดีจะนอนเว้ย
เฮ้ยไปนอนข้างบนบ้านดีกว่าปลอดภัยอะ
เออ
ก็นอนแล้ว
อ้าว
นอน
ฮะ เช้าเหรอ งานเช้าแล้ว อ่ะ
ฮะ
ฮะเช้าเหรอ
ไม่
ยังไม่เช้า
เดี๋ยว
เอาเร็ว
เอาอย่างยังไง
เช้าอะไรดูไหนไหนไหน
ค่อยนอนได้วะหานอนหานอนเลย ไม่นอนได้วะ
นอนนอน
มันเช้าจริงไหมเนี่ยมันบั๊กเปล่า
ทำไมแหลกวะ
ไปขึ้นไปนอนเลย
โอ้โห เตียงแม่ง
เอ้ยเตียงลอยฟ้า เอ้ยเอ้ยขึ้นไปนอนด้านบนดีกว่า
โคตรแหลกเลยเว้ย ไอ้ฟอนต์มองพ่อแก
ค่าฟอนโม
เป็นร้านของพันฟอนต์มอง ไปก็ตายดีไปแหลกเกิน
นอน นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้ว
น่าจะไม่ได้นอน
ใครมันอุดวะ
เขาปิดแท็บรอ เขาไม่ได้อุด
นึกว่าไม้
อุดเลยเหรอ
เขาปิดแท็บรอ
วายพอยวันนี้แน่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มันกรทีโพสเนี่ย
นอน
นอนอีกเลยมันเช้าแล้วมันไม่ได้เช้าไปไหนมันอ่ะ
น่าใช่อีกแล้ว
<laughs> ท้องฟ้าปั่นป่วน
เอาไม่ต้องนอนบุญไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนลงไปเลย
แล้วมันเข้ายังไง
ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนบุญไม่ต้องนอนเราเป็นนักรบอดนอน เราไม่นอนหลายวันเราก็ช่างหัวมัน
มังกรเก๊
บุญมันยีพูดอีกแล้ว
มันแล้วลูกมันบักมันไม่ยอม
อ๋อ มันบั๊กอีกแล้ว
มันจีโพสจะหอ
เขาเจอถ้ำโคตรใหญ่เลยทีพีมา
ทำ ทำข้างล่างล่างจะ ไปโกไปลงเหมืองกันหลังจากที่เราไม่ลงเหมืองแล้วก็มัวแต่สำรวจทำ
ไม่ได้สำรวจ
อยู่ไหนน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คุณขอเนื้ออะไรดิ
ดูแล้วก็ทำแมงสี
เอาเกาะทุกอย่างที่แกคิดว่ามีดีสไหมค่ะ
อุ้ย save
โอ้โห
ยัง save เรากู save กูอยู่เลย
อุ้ยตกตกตก
โคตรมืด
โอ้ยมืดเลย
มืดจังวะ
ใครมีถ่านมีไฟมั่งวางสิวะ
ไม่มี มันจะลงถ้ำไม่มีเนื้อ หิวข้าว
โอ้โหกูไม่หิวเลย
มึงอยู่ตรงไหนน่ะ
หรือทำไง
ถ้ำ
ทำนี่แหละ
มันเจอท่อหรือเปล่า
เอาปากครับ ถ้ำที่อยู่ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังข้างหน้าลงมาเถอะ เห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหมลงมาเลย
เขาวิ่ง เขาวิ่งเจออะไรก็ไม่รู้อะเขาคิดว่าเป็นถ้ำแต่หาลงไปดู
ตกว่าตายไหมโอ้แล้วคน
แต่ที่สูง1 เมตร
มาแม่กัน
มืดเกินไปก็ได้
ตายซะเก็บนานลูก แกก็ได้เก็บมานานแล้ว พอกระทืบในหมดธรรมดากระทืบแล้วกระทืบหนาอ่ะ
ปักทอดเมื่อไหร่จะเจอให้ละ เจอเหล็กเจอเหล็กก็ขุดทุกอย่าง
เพื่อเพชรดีกว่า
ก็เจอแร่ไงก็ขุดไปเถอะ
เรามีเพชรกันแล้วก่อเพชรครบเกือบครบเซตนะ
เออใช่
อุ้ยยู
แต่เราไม่ได้เพราะเรา
เนี่ย เนี่ยเพชร
ไม่ได้ขุดเพชรแม้แต่ก้อนเดียว แต่เรามีของเพชรได้ไง
เนี่ยได้เพชรแล้ว
คุณขนอะไรดิ
เฮ้ยบุญสักกันเวสี
ถ้า
มึงทำดีๆขึ้นไปดิ
มา
ขึ้นมาเอง
ตกตกไม่น้อย
ข้าหันไปสีก่อน
นี่ได้
บุญสักเวสี
เฮ้ยถ้าเจอปูที่มันแบบมีคริสตัลข้างบนอ่ะให้ทุบให้ใช้ pickaxe เหล็กทุบมันจะได้เพชร หนึ่งก้อนเออมันก็เหมือนเพชรเดินได้แหละ
ไอ้บนเอาเนื้ออะไรมา
เฮ้ยบุญ
ไม่มี
พีพีมา
แลกกับโทเทม
คุณอีกเลย
อะไร
คุณแลกกับโทเทม
ทำไม อะไรเจออะไร
เจอ
นี
อะไรก็ไม่รู้
่
วางไฟหน่อยมืดมาก
โอ้โห วางไป
เฮ้ย
ไอ้
ตาย
เฮ้ยเอามาดิ
อุ้ยดูดิดูดิดู
เนื้ออะไรอะแลกกับนี
ไม่เอาไม่เอา
่
อะไรอ่ะ
ฆ่ามันดิ
อะไร
อือ
ดีอุ้ยหาย
โอ้ยอือ
มึงเอามา
เฮ้ยแมงมุมพ่อแมงมุม
น่ะข้างมูลข้างหลังนั่นแหละ
เออไอ้แมงมุมทำเหรอ
เอามีอะไรมา
เร็วๆไอ้กันหยุดตีคนอื่นดิ
แมงมุมไม่ได้ทำ
เอาอาหารไหมค่ะ
มองด้านบนนี้เผื่อจะมีเพชร ไม่มี คุณจำได้ไหมที่แบบเข้าเราว่าเด้เว้ยเพชรอยู่ด้านบนหัวเรา
เออ เอาอาหารไหมค่ะ
เฮ้ย
โทษน่าเกลียดอันนี้คนละอันไป
ว้าวสว่าง
มันลงวัดได้ไม่ทันอะไรอย่าคิดมาก
ไม่เขาไม่ต้องใช้ด้วยซ้ำเขาก็ตาสว่าง
ทำไมสว่างแล้วยังเจอซอมบี้อีกวะ
ไม่รู้
มันไม่ได้สว่าง
ไม่ได้สว่างแบบนั้นมึงอยากคุยอีก
ไอ้หาวมา
แป๊บนึงขอ
เอามาเอาเตาเผาได้เผาแร่เผาเนื้อได้เอามาหิวจะตายเลือดเลือดละปิ่งเดียวเนี่ย
เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราต้องเอาไม้ที่
หาใครอยากได้สิ่งนี้เปล่า ฟังเสียงเราแฉแป๊บนึง
อ่ะเป็นทิศเหรอ
เออ เอาไปดิ
เอาทำไมวะ
คุณไปดีกว่า
ใครมีจุดใครจะ save ตรงเนี้ย save ตรงนี้ดิตรง
เอาเซฟอยู่ตรงใกล้ๆหน้าทางเข้าเลย
ไปเอาเตียงไหมหรือว่า
กูอยู่ดีหาเลย
ที่พายเหรอ
อยู่ดี เดี๋ยวกูจะพุ่งไปกำคอย
ขโมยแร่
กูน่ะไม่รู้เขาคิดอะไรก็รู้รับถังน้ำ
ขาไปก็ต้องไปนรกด้วยนะเว้ย
เจอลาวอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
เออกูได้ลาวาไปเผาฟอนหน่อย
ฟอสมอ
ไปขุดของก่อน
เจอผีตายโหง
เราจะได้เอาลาวาไปเผาไอ้พวกนี้ ก็มีลาวา
กูเอาไอ้บล็อกขาวไปดีกว่าจะได้ตกแต่งบ้าน
เอาไปทำไมเพราะว่าเราไม่มีบ้าน
สร้างมันใหม่กันได้
เอ้ยคุณดูคุณถอย
แกอย่าไอ้ไลไอ้ไลไอ้เวน
ที่ท่าเสกใช้ได้การเป็นท่าเรียกแต่ใช้ถอดไม่ได้แต่ผล
อ่ะ
กันเอาเสียงนี้ดีๆนะ
เออดื้อเลย ทำไมของมันเต็มตัวเลยวะ
เดี๋ยวเข้าอีกท่านมืด นี่เผาให้เลย การอยากเผาอะไรก็โยนเลย โยนเลย
ว้าย มันสว่างอยู่แล้ว
เอา อะไรของเราเลย
เอาไปที่อันหนึ่ง เอาไปที่สองอันเลยตรงเนี้ย สั้นไงโง่
แล้วคุณเขาอยู่ห้องคิดตันอยู่อ่ะ
จะตายโอ้ย
ให้ตายเห็นกูทุบไม่ได้
รูมรณะรูมรณะ วุ้นเหล็กเต็มเลยปุ้น
กดเลย
เออเอาไปสร้างคน ช่วยเราไม่กี่เราช่วยโลกใบนี้ไว้ แต่ช่วยไม่ได้หรอก
ช่วยเราไปนี้จากจอมมารที่รูบาย
ดูดิเต็มเลยเหล็กเต็มเลยอะ
เออคุณมีลาวาก้อนหนึ่ง
แกเลย เฮ้ยแล้วว่างั้นล่ะ แกรู้จักจอมมารที่มีนามว่าฮิรูบายไหม
เออ รู้จัก
แกรู้จักฮิรูบายใช่ไหมล่ะ
รู้จักที่ไหว
แกรู้จักไหมล่ะ
รู้จักอีตีแล้วที่ตาขาวๆ
ถึงแม้มันจะ โอ้ ไอเหลว
นี่คือ
โคตรน่าเกลียดแต่ละตัว
ลาวา ลาวากำลังจะตกไปหาใครก็ไม่รู้
โอ้ยอ้วนเก็บลาวา หาเพชรเพชรยังหาไม่เจอ
ของเต็มตัวเลยเอากระโดด แป๊บนึงกระโดดใส่ลาวา โดน เออมีลาวาเนี่ยมีลาวา มันจะไหลไปหาคุณแล้วอะลาวา
ใครเจอลาวาลานกลางหรือว่าทำมันนั้นกันทำมันตรงนี้
เออเจอลาวา
ไม่ใช่บ่อลาวาแบบโคตรๆกว้างๆอะ
ระดับเด็กลาก่อน
เราเด็กฟิว เราเด็กฟิว
มันมีแต่ของกลางๆอ่ะไม่มีของที่กูใช้ตลอด
ด่าเอเมรอนไง คามเดี๋ยวเอเมรอนแกมาคามนี่ โง่จะเป็นสีนะเว้ย
เออทำไมก็ไม่เอา
โคตรแรง
หาจากโลกเหรอดาบเพชรนะหาดาบเพชรนะช้างเมตสี่อ่ะ
ทั้งเน็ตสี่แล้วพูดแบบ
โอ้ย
อยากโดนดาบนะทำไม
เฮ้ยคุณเขาเดินผ่านลาวาได้ การดูลาวาจะไหลไปหาคุณโลกกัน เออกันดูลาวาจะไหลไปหาคุณ
เฮ้ย ฮะ
ดีดี
แต่มันอ้อมไม่ได้หรือเปล่า
เดิน เดินทะลุไฟไปเลย
อุ้ยรีบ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 
เรากันดูเนี่ย กัน
ไม่หาวไอ้หาวอย่าตี อย่าตี อย่าตีหาว
โอ้มันอืด หาว่าใหม่ที่ว่าใหม่ อืดอืด จบ
จบอะไรหายเหรอ ลาวาตึงๆของเด็กน้อย
เดินผ่านลาวาทำให้มันอืดเฮ้ยกันแบบ
เนี่ยไอ้ปุ่นไม่เอามีเท่าไรคนเดียวเล่นก่อนเรา
ไม่เล่นก่อนเว้ย
นุ่งมีเท่าไรเนี่ย
ไม่มี netherite แต่
มึงบอกมี
มันเป็นที่อัปเกรด netherite โง่เลย นี่อะไรตรงไหนวะ อย่าตี
ตีเลย
ตีกันทำไม
แต่จน เจอไอ้
อะไร
ดีเอ็น
BN อะไรแก DN ไม่เจอหรอก
โอ้ยหิว
DN หายากปะแก
เราเจออะไรเบส
เฟสอะไร
ร็อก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  ปลา ใครมันปักไฟวะ
คราฟใหม่เลย ดาบอะไร
โอ้โหสูงโคตร
แก เดี๋ยวนะหาทางก่อน
มันก็ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ๊ะ
เราจะขุดลงไปหรอ ไหนคุณหายมันหนีไม่ได้ไม่ไกลหรอกมันต้องเป็นอาหารของกูอยู่แล้ว
เฮ้ยกันกัน
เฮ้ยไอ้พวกบอกเคมีจะพาพี่
ไม่ต้องมา
กัน อยู่ไหนอ่ะ เอาช่วยตีหาหน่อยได้ไหม ตีตีค่ะ
speedrun อยู่
ตีกู
speedrun
เออ กูจะหน้า
แล้วกูจะตายยังไง
มันก็ตายไม่ได้ไง
คุณอยู่ไหนเนี่ย
speedrun อยู่
กูอยากกระโดดฆ่าตัวตายจังวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
speedrun อยู่ตอนนี้เรา
มาเจอทางที่นี่เราเคยขึ้นมาทีพีมาทีพีมา
ติดเว้ยติดติดติด
ทีวีไม่ได้คุณไม่บอกมาทิ้งให้
อันยังดีขอ speedrun ก่อน
คือแบบออกนอกกว้างแล้ว
กูอยากออกนอกกลาง
ออกมาแล้วหนูเป็นโดนลาวาไปเลยเลย
อะไรวะ
การสร้างบ้านอยู่
โด มันเป็นอะไรมันบั๊ก
บ้าบ้าบ้า
เออ
หาที่ไหนน่ะ
แล้วมากวนลาวาตั้งไหน
เขาก็ อยู่ข้างนอกไงเขาไม่ได้อยู่หน้าถ้ำ
Let's go ไม่รบกัน
คุณต้องปรับจริงต้องทีวีหาหาว
ทำไมอยู่ไหนกัน
อยู่ข้างนอกข้างใน
เออ
แม่เหลือคนไร้บ้าน
เอา ผิดอัน โคตรเละเลย มันมองไม่ค่อยเห็นอะเกมตัวแล้วก็เรียบร้อยแล้วทีน่าเกลียด เราต้องใช้วิธีขั้นเทพของเรา วิธีขั้นเทพที่โคตรเทพ
โอเค
เทพกับตูทาร่า
ธานอสตายไปนานแล้วธานอส เราเห็นว่ามันจะเช้าแล้วก็อยู่ดีมันก็มืด
สกาว ทำการล่อไฟ
เดินทางมาถึงไบโอมหิมะแล้ว ไม่มีอะไรดีเลย
เป็นคำว่าสกาว โคตรแคบ
คุณเดินติดอะไรอ่ะ เดินติดอะไร
โคตรแคบเลย
ที่บ้านนี้เนี่ย คุณเดินติดอะไรเอ้า มืดอีกแล้วไม่คิดว่าจะเช้าก็จะมืดอีกแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
แม่ง มา แบบเสียงไอ้เตี้ย
ได้ละ
คุณ เดินไปเดินมาเจอเอ็มโล เขาพูดเลย
โอเคเราสามารถเปิดประตูได้แล้วตอนนี้ฮ่าโคตรเท่
เออเปิดเถอะ
ใครจะมาหาข้าบ้าง